เวลาเราดูหนังหรือซีรีส์กฎหมายนะคะ ฉากที่พีคมากๆเลยก็คือตอนที่ทนายฝ่ายพระเอกลุกขึ้นมากลางศาลแล้วพูดว่า ผมขอเสนอพยานหลักฐานชิ้นสำคัญครับ
ครับผม
แล้วก็เปิดของเด็ดออกมาชนิดที่อีกฝ่ายนี้อ้าปากค้างไปเลย แต่เคยสงสัยไหมคะว่า ในห้องพิจารณาคดีจริง ๆ ของไทยเนี่ยเราทำแบบนั้นได้หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงกฎกติกาเบื้องหลังฉากเหล่านั้นกันค่ะ ว่ากว่าพยานหลักฐานแต่ละชิ้นจะไปถึงมือผู้พิพากษาได้ มันต้องผ่านขั้นตอนอะไรมาบ้าง ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากตำรากฎหมายที่อธิบายเรื่องกระบวนการพิจารณาคดีอาญาโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ เป้าหมายของเราก็คือการทำความเข้าใจว่าทำไมศาลไทยถึงไม่ได้เล่นเกมซ่อนไพ่กันเหมือนในหนัง
เอาละค่ะ มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า อยากจะเริ่มตรงจุดที่น่าสนใจที่สุดก่อนเลย คือขั้นตอนก่อนที่การสู้ความในศาลจะเริ่มขึ้นด้วยซ้ำ
อืม
เหมือนมีกระบวนการที่บังคับให้ทนายทั้งสองฝั่งต้องเปิดไพ่ของตัวเองให้อีกฝ่ายดูก่อน กระบวนการนี้มันคืออะไรแล้วทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือหัวใจสำคัญของการพิจารณาคดีอาญายุคใหม่เลย เราเรียกหลักการนี้ว่าการเปิดเผยพยานหลักฐานก่อนการนำสืบ หรือถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ การแบไพ่ให้ดูกันก่อน
อ๋อ
วัตถุประสงค์หลักของมันก็คือการป้องกันสิ่งที่เรียกว่า trial by ambush
Trial by ambush ฟังดูเหมือนหนังสงครามเลยนะคะ มันคืออะไรเหรอคะ
มันคือภาพที่คุณเล่าตอนแรกเป๊ะๆเลยครับ คือการที่ฝ่ายหนึ่งเก็บหลักฐานเด็ดไว้เป็นไพ่ตาย แล้วเอามาเปิดกลางศาลให้อีกฝ่ายตกใจจนตั้งรับไม่ทัน
อ๋อค่ะ
ซึ่งในอดีตมันเคยเป็นแบบนั้นจริง ๆ แต่ระบบกฎหมายมองว่าไม่ยุติธรรม การต่อสู้คดีไม่ควรเป็นเกมวัดไหวพริบว่าใครซ่อนของเก่งกว่ากัน แต่มันควรเป็นการแสวงหาความจริง
ค่ะ
ดังนั้นกฎหมายเลยกำหนดให้ทุกฝ่ายต้องเปิดเผยว่าตัวเองมีพยานหลักฐานอะไรบ้าง เพื่อให้อีกฝ่ายมีเวลาและโอกาสเตรียมตัวต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนเปลี่ยนจากการเล่นโป๊กเกอร์ที่ต้องคอยบลัฟกัน มาการเล่นหมากรุกที่เห็นตัวหมากของอีกฝ่ายทั้งหมด แล้วมาวัดกันที่กลยุทธ์แทน
ใช่เลยครับ ภาพนั้นเลย แล้วในทางปฏิบัติเนี่ย การเปิดไพ่ที่ว่ามันก็มีขั้นตอนชัดเจนตามกฎหมายเลย
ทำยังไงคะ
คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา หรือปวิอ มาตรา 173 1 173/1 เนี่ยกำหนดไว้เลยครับว่า คู่ความทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลย จะต้องยื่นเอกสารชิ้นหนึ่ง ที่เรียกว่าบัญชีระบุพยานต่อศาลล่วงหน้า
บัญชีระบุพยาน
ครับ ในเอกสารนี้ก็จะลิสต์ไว้หมดเลยว่า จะอ้างใครเป็นพยานบ้าง จะนำเอกสารหรือวัตถุอะไรมาเป็นหลักฐานบ้าง
แล้วต้องยื่นเมื่อไหร่คะ มีกำหนดเวลาไหม
มีครับสำคัญมากด้วย คือต้องยื่นก่อนวันตรวจพยานหลักฐาน หรือถ้าศาลได้ไม่กำหนดวันนั้นไว้ ก็ต้องยื่นก่อนวันสืบพยานจริง อย่างน้อย 7 วัน
อ๋อ 7 วัน
และที่สำคัญที่สุดตามมาตรานี้เลยก็คือ ต้องส่งสำเนาของบัญชีนี้ให้อีกฝ่ายด้วยครับ
ฟังดูก็ตรงไปตรงมานะคะ แต่ในชีวิตจริงมันคงมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอ คำถามที่คิดขึ้นมาทันทีเลยคือ แล้วถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยล่ะคะ
ครับ
สมมุติว่ามีพยานสำคัญเพิ่งจะยอมมาให้การในนาทีสุดท้ายจริง ๆ ก่อนขึ้นศาลแค่วันเดียว หรือทนายอาจจะพลาดลืมใส่ชื่อพยานคนสำคัญเข้าไป แบบนี้จะทำยังไงคะ พยานคนนั้นจะหมดสิทธิ์ขึ้นให้การไปเลยเหรอ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะกฎหมายก็เล็งเห็นถึงปัญหานี้เหมือนกัน โดยหลักการแล้วเนี่ย ปวิอมาตรา 2291 229/1 เขียนไว้ค่อนข้างเด็ดขาดเลยนะครับว่า ถ้าไม่ยื่นบัญชีระบุพยานตามกำหนด
ค่ะ
ห้ามไม่ให้ศาลอนุญาตให้นำพยานหลักฐานนั้นเข้าสืบ พูดง่ายๆ คือ สิทธิ์ในการใช้หลักฐานชิ้นนั้นจะหายไปเลย
โห ก็คือถ้าพลาดก็คือพลาดเลยเหรอคะ แม้ว่าหลักฐานชิ้นนั้นจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของใครบางคนได้เลยก็ตาม
เกือบจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่กฎหมายก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่าช่องทางฉุกเฉินเพื่อความยุติธรรมอยู่เหมือนกัน
อ๋อ ยังมีข้อยกเว้น
ครับศาลยังมีอำนาจใช้ดุลพินิจที่จะรับฟังพยานหลักฐานที่ยื่นช้าได้ แต่ต้องเข้าเงื่อนไขที่เข้มงวดมากๆ 2 ข้อครับ ข้อแรกคือศาลต้องเห็นว่าพยานหลักฐานชิ้นนั้น เป็นพยานหลักฐานสำคัญในประเด็นข้อสำคัญของคดี
ต้องสำคัญจริง ๆ
ใช่ครับ คือไม่ใช่แค่หลักฐานประกอบเล็กๆ น้อยๆ แต่เป็นหลักฐานที่อาจจะเปลี่ยนผลของคดีได้เลย และข้อ 2 คือการรับหลักฐานนั้นต้องทำไปเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม
อืม
มันจึงเป็นเหมือนวาล์วนิรภัยที่ป้องกันไม่ให้ความผิดพลาดทางเทคนิค มาบดบังความจริงที่สำคัญที่สุดในคดีไป
แสดงว่าไม่ใช่แค่รายชื่อพยานบุคคลเท่านั้นใช่ไหมคะ ถ้าสมมติเรามีเอกสารสำคัญหรือวัตถุบางอย่าง เช่น ปืนที่ใช้ก่อเหตุ ก็ต้องแจ้งให้อีกฝ่ายทราบล่วงหน้าด้วย
ถูกต้องครับ ตามปวิอมาตรา 173/2 173/2 เลย ไม่ใช่แค่การส่งรายชื่อ แต่กฎหมายยังบังคับให้ต้องเปิดเผยตัวจริงของพยานเอกสารและพยานวัตถุด้วย
อ๋อ ต้องเอาของจริงมาให้ดูเลย
ครับ คู่ความฝ่ายที่มีของอยู่ในมือ ต้องเอาของชิ้นนั้นมาให้ศาลและอีกฝ่ายได้ดูและตรวจสอบล่วงหน้า ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะทำกันในวันตรวจพยานหลักฐานนั่นแหละครับ
ค่ะ จะไม่มีการที่ทนายดึงมีดออกมาจากกระเป๋า แล้วทำให้อีกฝ่ายตกใจกลางศาลได้แน่นอน ทุกอย่างต้องผ่านการตรวจสอบมาก่อนแล้ว โอเคค่ะ ภาพของการเตรียมตัวก่อนลงสนามชัดเจนมากเลย ทุกฝ่ายเห็นไพ่ของกันและกันแล้ว ทีนี้พอถึงวันพิจารณาคดีจริง ๆ กฎกติกาในการนำเสนอหลักฐานแต่ละชิ้นต่อหน้าผู้พิพากษามันเป็นยังไงคะ
พอเข้าสู่ชั้นศาล การนำเสนอหลักฐานจะอยู่ภายใต้กติกาที่เคร่งครัดมากครับ มีหลักการใหญ่ ๆ อยู่ 3 ข้อที่เป็นเหมือนเสาหลักของกระบวนการเลย
ค่ะ
ข้อแรกและอาจจะสำคัญที่สุดในคดีอาญาคือ การสืบพยานต้องทำในศาลโดยเปิดเผยและต่อหน้าจำเลย
คำว่าต่อหน้าจำเลยนี่น่าสนใจมากค่ะ ทำไมถึงต้องเน้นย้ำขนาดนั้นคะ
เพราะนี่คือสิทธิขั้นพื้นฐานที่สุดของจำเลยครับ จำเลยต้องมีโอกาสได้ยินได้ฟังว่าใครพูดอะไรปรักปรำตัวเอง ต้องมีโอกาสซักค้านพยานผ่านทนายของตัวเองได้
อืม
การพิจารณาคดีลับหลังจำเลยจึงเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้โดยหลักการ แต่แน่นอนว่ากฎหมายก็มีข้อยกเว้นสำหรับสถานการณ์พิเศษเหมือนกัน
เช่นสถานการณ์แบบไหนคะ นึกถึงกรณีที่จำเลยหนีคดีระหว่างการพิจารณา แบบนี้ศาลต้องหยุดรอไปเรื่อยๆเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ นั่นเป็นข้อยกเว้นที่ชัดเจนเลย ตามปวิอ มาตรา 1721 172/1 ถ้าจำเลยหลบหนีไปศาลสามารถดำเนินกระบวนการพิจารณาต่อไปได้
อ๋อค่ะ
หรืออีกกรณีที่เจอบ่อยในปัจจุบัน คือการสืบพยานที่เป็นเด็ก ตามมาตรา 1722 172/2 เพื่อปกป้องสภาพจิตใจของพยานศาลอาจจะอนุญาตให้สืบพยานผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากห้องอื่นได้ โดยที่จำเลยยังสามารถเห็นและได้ยินคำให้การทั้งหมด และซักค้านผ่านทนายได้เหมือนเดิม
ค่ะ แล้วหลักการข้อที่ 2 คืออะไรคะ
หลักการข้อที่ 2 คือทุกอย่างในกระบวนการต้องใช้ภาษาไทยครับ อันนี้เป็นไปตามปวิอ มาตรา 13
อืม
อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่เป็นข้อบังคับที่สำคัญมาก เพื่อให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างถ่องแท้ ถ้ามีพยานหรือแม้กระทั่งตัวจำเลยเองที่ไม่เข้าใจภาษาไทยศาลก็มีหน้าที่ต้องจัดหาล่ามให้ครับ
ค่ะ แล้วหลักการข้อสุดท้ายล่ะคะ
ข้อสุดท้ายคือ พยานหลักฐานแต่ละประเภท มีวิธีการนำเสนอที่แตกต่างกันครับ มันมีกฎเฉพาะสำหรับของแต่ละอย่างเลย
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างพยานเอกสาร เรามีหลักสากลที่เรียกว่า best evidence rule
Best Evidence Rule กฎของหลักฐานที่ดีที่สุด หมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่า โดยหลักแล้วคุณต้องเอาต้นฉบับมาแสดงต่อศาลเท่านั้นครับ
อ๋อ ต้องเป็นฉบับจริง
ใช่ครับ สมมุติว่าเป็นเรื่องสัญญาเงินกู้ คุณจะเอาสำเนาที่ถ่ายเอกสารมาอ้างลอยๆ ไม่ได้ ต้องเอาสัญญาฉบับจริงที่มีลายเซ็นจริงมาแสดง เพราะมันคือหลักฐานที่ดีที่สุด แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับ เช่น ถ้าพิสูจน์ได้ว่าต้นฉบับมันสูญหายไป หรือถ้าเป็นเอกสารราชการที่มีการรับรองสำเนาถูกต้อง แบบนั้นก็ใช้แทนได้
แล้วถ้าเป็นพยานบุคคลล่ะคะ มีกฎอะไรเฉพาะตัวไหม
มีครับ ก่อนที่พยานจะเบิกความจะต้องมีการสาบานตนหรือกล่าวคำปฏิญาณก่อนเสมอ เพื่อให้คำเบิกความนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
และที่สำคัญคือต้องเบิกความด้วยวาจา ห้ามอ่านจากสคริปต์หรือกระดาษที่เตรียมมาเด็ดขาด
อ้าวเหรอคะ
ครับ เพื่อให้ศาลเห็นกิริยาท่าทาง และพิจารณาความน่าเชื่อถือจากคำพูดสดๆ ตรงนั้นเลย
มีหลักฐานอีกอย่างที่ยุคนี้สำคัญมากเลยคือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ อย่างผลตรวจ DNA มันมีกฎเกณฑ์พิเศษสำหรับเรื่องนี้ไหมคะ
มีครับ และเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลย ปวิอมาตรา 2441 244/1 ให้อำนาจศาลในการสั่งให้ตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ เช่น สั่งให้ตรวจ DNA ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่า ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยินยอมให้ตรวจ โดยไม่มีเหตุผลอันสมควรจะเกิดอะไรขึ้น
นั่นสิคะ ถ้าอีกฝ่ายดื้อไม่ยอมให้ตรวจเราจะทำยังไง
กฎหมายมีวิธีจัดการที่ฉลาดมากครับ กฎหมายไม่ได้บังคับฝืนใจให้ไปตรวจ แต่บอกว่าถ้าคุณไม่ยอมให้ตรวจโดยไม่มีเหตุผลที่ดีพอศาลจะสันนิษฐานไว้ก่อนว่าข้อเท็จจริงเป็นไปตามที่อีกฝ่ายกล่าวอ้าง
อะไรนะคะ
ครับ เราเรียกว่าการอนุมานในทางที่ไม่เป็นคุณ หรือ adverse inference มันเหมือนกับศาลพูดว่า โอเค ไม่ตรวจก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่ยอมพิสูจน์ความจริง เราก็จะถือว่าผลตรวจมันคงจะออกมาเป็นประโยชน์กับอีกฝ่ายนั่นแหละ
โอ้โห เป็นวิธีที่แยบยลมากเลยค่ะ
ครับ การปฏิเสธความร่วมมือของคุณจะย้อนกลับมาส่งผลเสียกับตัวคุณเอง
ฟังมาทั้งหมดนี้แล้วรู้สึกว่าระบบมันถูกออกแบบมาอย่างรัดกุมและเป็นธรรมมากเลยนะคะคำถามคือมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าคะ หรือว่านี่คือวิวัฒนาการที่เพิ่งเกิดขึ้น
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ ระบบที่โปร่งใสแบบนี้ไม่ได้มีมาตั้งแต่แรกเลย แต่เป็นผลมาจากพัฒนาการของกฎหมายที่ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตก่อนปีพศ 2547 ระบบกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาของไทยยังเป็นแบบที่เราคุยกันตอนแรกอยู่เลยครับ คือเป็นแบบ trial by ambush
หมายความว่าก่อนปี 2547 มันเหมือนในหนังจริงๆเหรอคะ ทนายสามารถเก็บหลักฐานเด็ดไว้เป็นความลับ แล้วค่อยเอามาเปิดกลางศาลได้เลย
ใช่ครับ บรรยากาศมันเป็นแบบนั้นเลย การต่อสู้คดีในยุคนั้น เลยเหมือนเป็นเกมที่เน้นการซุ่มโจมตีมากกว่าการแสวงหาความจริงร่วมกัน
หู
คุณลองนึกภาพตามสิครับว่า มันไม่ใช่การหาความจริงแล้ว แต่มันเป็นเกมที่ว่าจับได้แล้ว หรือจนมุมแล้ว จนกระทั่งเกิดจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญจริง ๆ ในปีพศ 2547 ครับ
เกิดอะไรขึ้นในปีนั้นคะ
ตอนนั้นมีการปฏิรูปกฎหมายครั้งใหญ่เลยครับ มีการแก้ไขประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา โดยเพิ่มหลักการเรื่องการยื่นบัญชีระบุพยาน ตามมาตรา 1731 และการเปิดเผยพยานเอกสารและวัตถุตามมาตรา 1732 เข้ามาเป็นครั้งแรก
อ๋อ นี่คือจุดเริ่มต้น
ใช่ครับ นี่คือการเปลี่ยนปรัชญาของกระบวนการพิจารณาคดีอาญาของไทยโดยสิ้นเชิง จากระบบการต่อสู้แบบซ่อนเร้น มาเป็นระบบที่เน้นความโปร่งใส
แล้วมันได้ผลทันทีเลยไหมคะ
เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากครับ แต่หลังจากนั้นก็ยังมีการปรับปรุงอีก ในปีพศ 2551 ก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมอีกครั้ง โดยเพิ่มมาตรา 2291 เข้ามา
ค่ะ
เพื่อกำหนดผลทางกฎหมายของการไม่ยื่นบัญชีระบุพยานให้ชัดเจนและเด็ดขาดยิ่งขึ้น ก็คือหลักการที่ว่าห้ามศาลรับฟังที่เราคุยกันไปนั่นแหละครับ
อืม
มันเป็นการตอกย้ำความสำคัญของหลักการเปิดเผยพยานหลักฐานให้หนักแน่นขึ้นไปอีกขั้น ดังนั้นพัฒนาการของกฎหมายเหล่านี้ จึงสะท้อนให้เห็นความพยายามอย่างต่อเนื่อง ที่จะทำให้การต่อสู้คดีในศาลอาญาเป็นไปอย่างเปิดเผยและเป็นธรรมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
สุดยอดเลยค่ะ พอได้เห็นภาพรวมตั้งแต่ก่อนการพิจารณา ระหว่างการพิจารณา ไปจนถึงพัฒนาการทางประวัติศาสตร์แล้ว มันทำให้เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังกฎเกณฑ์ต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้นมาก
ครับ
สรุปแล้วประเด็นสำคัญที่น่าจะติดตัวผู้ฟังไปหลังจากการพูดคุยครั้งนี้ก็คือ 1. ยุคของการซุ่มโจมตีในศาลไทยได้จบลงแล้ว ทุกฝ่ายต้องเปิดไพ่ให้กันดู 2. ห้องพิจารณาคดีคือเวทีศักดิ์สิทธิ์ที่มีกติกาเคร่งครัด โดยมีหลักการสำคัญคือต้องเปิดเผยและทำต่อหน้าจำเลยเสมอ และ 3. พยานหลักฐานแต่ละชนิดก็มีวิธีนำเสนอที่ต่างกันไป เพื่อให้ได้มาซึ่งความจริงที่น่าเชื่อถือที่สุด
ถูกต้องเลยครับ กฎเกณฑ์เหล่านี้ถูกออกแบบมาอย่างดีเพื่อจัดการกับพยานหลักฐานในโลกที่เราจับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารกระดาษคำให้การของมนุษย์ หรือวัตถุพยานต่างๆ แต่ทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่ท้าทายมากในยุคปัจจุบัน
ค่ะ
ในยุคดิจิทัลที่ข้อมูลข่าวสารและหลักฐานต่างๆ สามารถถูกสร้างหรือดัดแปลงได้ง่ายดายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย วิดีโอ หรือแม้กระทั่งเสียงสังเคราะห์ที่เหมือนจริงจนน่ากลัว หรือที่เรียกว่า Deep Fake
อืมคำถามสำคัญก็คือกฎเกณฑ์ที่มีอยู่ซึ่งออกแบบมาสำหรับโลกอนาล็อก จะยังคงเพียงพอที่จะรับมือกับความท้าทายของพยานหลักฐานดิจิทัลที่ซับซ้อนเหล่านี้ได้หรือไม่ และกระบวนการยุติธรรมอาจจะต้องปรับตัวอย่างไร เพื่อที่จะแยกแยะระหว่างของจริงกับของปลอม ในโลกที่เส้นแบ่งนั้นมันเลือนลางลงทุกวัน นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ระบบกฎหมายทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ครับ